นะคะ มาทักทายกันตอนเย็น อ้าว ยังไงน่ะหนูนะ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีไหน ภาพจะแปลกๆหน่อยนะคะ ไลฟ์ iPad ลองเอา iPad เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อน วันนี้เราก็จะมา มาใน เป็นยังไงล่ะลูก โอ้ย มาทักทายกันหน่อยค่ะ โอ้ย เอาอีกแล้วค่ะพี่ค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นปวกไหมคะ ขอ ดู ดูค่ะ พี่ๆเห็นอะไรไหม ดูค่ะ ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห แก๊ก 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 เนี่ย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  มากัด มากัด มากัดไหม มากัดไอ้เก้าอี้ค่ะ กัดเก้าอี้ค่ะ พี่ๆครับ สิงโต เอ้ย มันจะหักไหมเนี่ย ฮะ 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 มันจะหักไหม หืม พี่โต ดูดูดู ภาพมันน่าดูไปเนี่ย โอ้ยไลฟ์ iPad น่ะ ตัวเอง ดู สิงโต ไหนอะ มันไม่ทัดเตนอะค่ะ ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขยับออกก่อน ขยับออกก่อน ดู อือหือ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ มาดูปวกค่ะ เชิญพี่ๆมาดูปวกค่ะ พี่ๆค่ะ พี่ๆเห็นปวกไหมคะ พี่ๆเห็นปวกตัวเบ้อเริ่มเทิ่มไหมคะ หืม พี่ๆเห็นปวกไหมครับ ปวกขาปวก อือหือดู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  อีอ้วนอีอ้วนอีอ้วน ดูดู อืม อืม อ่ะพี่พี่อืมพี่พี่ทักทายพี่โตหน่อยค่ะ พี่พี่ครับ ฝากทักทายสิงโตหน่อยนะคะ ภาพชัดไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายสิงโตได้นะคะ ทักทายสิงโตได้นะคะ เป็นกำลังใจให้สิงโตหน่อยเร็ว เป็นกำลังใจให้สิงโตด้วย มาทักทายสิงโตหน่อยเร็ว เดี๋ยวตอนเย็นเรามาอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มาค่ะ <coughs> เอาอีเหรอร้องน้องน้องนะคะ ภาพไม่ก็ตัวแล้วภาพมันแตกเนาะ ไลฟ์ iPad แล้วภาพแตก ดู อิ๊วมันเคี้ยวไหมคะพี่ๆคะ พี่ๆดูค่ะ มันเคี้ยวเออ เนี่ย เออพี่เบลล่ามายังเนี่ย เบลล่ามายังอืมมีใครเข้ามาเอ่ยอะใครเข้ามาเอ่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อสิงโตนะครับผมหล่อไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อสิงโตครับโอ้อากาศดีว่ะพี่โตหน้าบ้าน ทะเลาะกันอีกแล้วไม่รู้ <laughs> พี่เบล ภาพมันโอเคไหมอะเบล พี่อะ เอา iPad ไลฟ์อะพี่ว่าไม่โอเคเลยอะภาพที่พี่เห็นมันดูแตกๆอะเพราะว่ามันตัวนั้นมันพี่เอาโทรศัพท์อะชาร์จแบตไว้ไงก็เลยหยิบมาเล่นลองดูเพราะปกติพี่จะไม่ไลฟ์ช่วงเนี้ยปกติพี่จะไลฟ์กลางคืน พี่ว่าภาพมันแตกๆไงไม่รู้อะ โอ้โหดู น้อยยังพี่ขอพยายามครับสิงโตสู้สู้ภาพแตกเบลอๆใช่ ไม่หน่อยหรอกพี่ว่ามันไม่โอเคอะเฮ้ย ลุงโยมาแล้วเนี่ย นี่ลุงโยดูดูดูฝีมือลูกชายอีฉัน ฝนตกแล้วหรอทำไมที่บ้านพี่ไม่ตกอ่ะดูดูดู มันไปเหยียบอะไรมาน่ะโอ้โหพี่โต เอออยู่ตรงข้างล่างนะแม่จะกินข้าวโอ้โห เธอฝนตกเหรอ ไอ้ทามฝนตกเหรอ ที่บ้านยังไม่ตกเลยอ่ะ มากลับมาที่ฉัน หน้าใหญ่ๆอ้วนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่อาบหรอกขี้เกียจอาบโอ้โหไปปล่อยเหรอ เธอกลับบ้านยังอ่ะ เธออยู่ตึกหรือเธอกลับบ้านแล้ว เธอกลับบ้านแล้วเหรอคุณโย ทำอย่างนี้ดีกว่าเอ้ยดีๆเห็นส้มตำอร่อยดอเสื้อสวยโอ้ยคนก็สวยไหมอ่ะ นี่ทามพี่สั่งข้าวเหนียวไปสอง ได้มาห่อเดียว พี่สั่งข้าวเหนียวไปสอง ได้มาห่อเดียว โอ้หัวแม่ก็จะเปียกๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะอาบน้ำวันนี้แหละ ทามพี่สั่งข้าวเหนียวไปสองได้มาหนึ่งคิดตังค์พี่อุตส่าห์ว่าพี่อยากจะซื้อมาให้สิงโตด้วย เพราะสิงโตชอบกิน คิดดู ฉันกินไม่หมดแน่ๆเลยอ่ะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ตัวเล็กตัวน้อย ฉันพิมพ์เข้าเพราะปกติไม่เคย ฉันพิมพ์ช้าอ๋อ นี่ ตำเห็ด ตำเห็ดรวมตำซั่วเห็ดรวมซั่วอะไรวะเดี๋ยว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 ไม่มีขนมจีน แล้วก็มีน้ำตก แล้วก็กินพร้อมกับ โอ้ยโปรดอย่าดูของที่มันรกๆนะคะ อย่าดูอะไรที่มันรกๆนะคะอย่าไปสนใจอะไรที่มันรกๆนะคะ